ขยับไปดูไทยลีกกันบ้างคุณผู้ชมครับ บีจีปทุมยูไนเต็ดเหลือผู้เล่น เก้า คนครับ เปิดบ้านสุดท้ายก็พ่ายให้กับแบงค็อกยูไนเต็ดไปแบบหวุดหวิดศูนย์ประตูต่อหนึ่งครับ ฟุตบอลไทยลีกครับฤดูกาล สองพันยี่สิบห้า ต่อ สองพันยี่สิบหก นะครับ คู่ดาร์บี้แมตช์เมืองปทุมครับเป็นการเจอกันระหว่างเดอะแรบบิท บีจีปทุมยูไนเต็ดครับเปิดบ้านพบกับ “แข้งเทพ” แบงค็อกยูไนเต็ดครับครึ่งแรกนาทีที่ ยี่สิบหก ครับเจ้าบ้าน บีจี เหลือผู้เล่น สิบ คนนะฮะวรินทร์จำนงวัฒน์ไปเสียบใส่อิลิสฮาฟครับผู้ตัดสินไปดู วี เอ อาร์ ก่อนจะแจกใบแดงไล่ออกจากสนามไปฮะ จากนั้นในนาทีที่ สี่สิบสาม ครับสถานการณ์ของเจ้าถิ่นนี้แย่ลงไปอีกฮะเมื่อวาลิสชูทองกางแขนไปฟาดโดนวันชัยจารุยคลานผู้ตัดสินไปดู วี เอ อาร์ อีก
ค่ะ
ออกใบแดงให้อีกใบครับ
โอ้โฮ
ทำให้ บีจีปทุมเหลือผู้เล่นเพียงแค่ เก้า คนเท่านั้นนี่แดงที่สอง ครึ่งหลังครับนาทีที่ ห้าสิบสี่ ครับอีเลสอัลฮาฟครับลากเข้าไปยิงด้วยซ้าย ก็เป็นประตูครับทำให้แบงคอกขึ้นนำ บีจีปทุมไป หนึ่ง ประตูต่อศูนย์เวลาที่เหลือทั้งสองทีมยิงเพิ่มกันไม่ได้จบเกมไป บีจีปทุมยูไนเต็ดที่เหลือ เก้า คนก็ต้องพ่ายให้กับแบงคอกยูไนเต็ดไป ศูนย์ ประตูต่อหนึ่งครับ
เปลี่ยนวิกฤตเป็นโอกาส เปลี่ยนความกลัวเป็นความมั่นคง เลือกเพื่ออนาคตที่ชัดเจน